ครับพี่บอลพี่บอลแน่นอนเลย
บอกคนรอด จะได้เก็บของ
อาจารย์คะหนูขอถ่ายรูป
ขอถ่ายรูปนะ
ขอถ่ายรูปนะอาจารย์นักดนตรีนะคะ
อาจารย์ ให้คนละ5 บาทจ้า
มาอาจารย์ที่เดี๋ยวจะเก็บ
เอาตรงนี้ก็ได้นี่
เอาตรงนี้ตรงบันไดน่ะ
ระวังตกหลุมเด้อ โทรโทรโทรเอาอะไรเลยเตี๋ย
เอามังนั่นเลยกี่
ให้หลอดลูกเอากระไรดอก
ปกติมีแต่คนมาขอถ่ายรูปกับซุปตานี่ซุปตาขอถ่ายรูป
โอ้โห คนหล่อๆ เออ มาแม่จัดตองมาแม่
เอาต้นน้อยไปยกหนัก
โอ้ยว่าจะได้ไหนดีก็ได้
ใจข้างหน้า
ฟ้าทำกันแล้วไหม
ตัวนะคะหนึ่งสองอาจารย์ อาจารย์บ้านป้อนเอง หนึ่ง
ต้นเบิดต้นเบิด
เลยไปค่ะ
เดี๋ยวจันเตาครับเดี๋ยวจันเตา จันเตาไปฉี่อยู่
เอารอดเอารอดเอารอด
ถ่ายก่อนถ่ายก่อนหนึ่งสองสาม เดี๋ยวเริ่มค่ะหนึ่งสอง
โยแห้งเสียงมันสิของกล้อง
เดี๋ยวจะจำสิบุญโอ้ยเห็นแล้วเดี๋ยวได้เจ้า ไอ้คนบังอาจารย์น่ะ เอาหัวหนึ่ง สอง เขามีจังหวัดค่ะ ที่หา
อ่า
หาว่ะเอาจะหาพันอะไร
คุณอ่ะ
คนลาวครับ
ว้าว
โอ้ไม่แล้วไม่แล้วไม่แล้ว
เดี๋ยวผมมีโอกาสที่ไทยผมว่า
หมายถึงว่าเรา
มาพบกับสายล่าอีสานใต้พูดคุยข่าวหมอลำอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทั้งชาวไทยและฝั่งสปปลาว และผู้ที่อยู่ต่างประเทศทั่วโลกทุกท่านนะครับ เป็นไงครับภาพบรรยากาศเปิดหัวคลิปข่าวของสายล่าคลิปนี้เห็นแล้วทุกคนก็ต้อง อึ้งนี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้สายล่ามีอะไรที่จะมาพูดให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของสายล่าฟังและ แฟนคลับ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับ FC ของสาวน้อยลำเพลินโชว์เกี่ยวกับคำพูดของหลวงปู่เสือนี่แหละครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเขาเคยพูดคุยกัน หลวงปู่เสือเคยให้ โอวาทกับ ราชินีน้อยหมอลำเพลินของเราหรือธิดาลำเพลินเงินล้านโล่พระราชทานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหมอลำเบอร์หนึ่งนี่แหละครับเป็นอะไรที่เราเห็นภาพแบบนี้ สุดประทับใจ หลวงปู่เสือบอกว่าการให้ คือสิ่งที่ดีต่อตัวเรา ยิ่งให้ยิ่งได้ เราให้เท่าไหร่ เราก็จะได้เท่านั้นนี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างที่หลวงปู่เสือพูดมา ล้วนเป็นจริงหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ด้วยจิตใจอันดีงามของราชินีน้อยหมอลำเพลินของเราเราก็รู้อยู่แล้วว่าเราจะเห็นเป็นประจำเกี่ยวกับการมอบ มาลัยน้ำใจให้กับหลายๆคนอยู่ในองค์กรจะเป็นทั้ง น้องๆแดนเซอร์พี่ๆแดนเซอร์แล้วก็ พ่อแม่ๆในทีมงาน แล้วก็ อาจารย์นักดนตรีนี่แหละครับเมื่อคืนเป็นภาพบรรยากาศเต้ยลาเสร็จสายล่าเสียดายตอนแรกว่าจะอยู่ จนส่งน้องแต่ว่า คนที่ไปด้วยทีมงานสายล่า ไม่ไหว เมาน้ำลำไย <laughs> ก็ ไม่เป็นไร เพราะถือว่าแค่นี้ก็เท่านี้ เราอยู่ได้เท่านี้ก็เอาเท่านี้ที่สำคัญ สิ่งไหนที่เราตั้งใจไว้เราก็บรรลุวัตถุประสงค์จนเสร็จ อยากให้มาลัยน้องก็ได้ให้ อยากได้สัมผัสอยากจับมือน้องก็ได้จับหมดแล้วไม่เป็นไรถึงจะไม่ได้ส่งน้องไปต่อไป ร้อยเอ็ดขึ้นพอเสร็จเต้ยลาเสร็จทีมงานก็มีบ้านฮักทาง เท่าที่ถ่ายล่าเห็นนะครับจะเป็นอยู่ทาง นครราชสีมาอยู่ทางห้วยแถลงอำเภอห้วยแถลงก็เห็นอยู่หลายคนที่เข้าไปหา ก็เหมือนบรรยากาศทุกที่ที่น้องไปทำการแสดงพอเต้ยลาเสร็จปุ๊บ แฟนคลับ FC ยังไม่หนีไปไหนเลยยังอยู่หน้าห้านเยอะเท่าที่สายล่าดูจากช่องของพ่อกรรชัยสายล่าออกจากงานช่วง คณะทางทีม ศิลปินกำลังขึ้น ช่วงกำลังจะเต้ยลาพอดี ช่วงที่สายล่าเดินออกไป น้องกำลังเดินขึ้น นี่แหละครับสายล่าก็ยิ้ม ยิ้มแต่ว่าใจอยากอยู่แต่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับทีมงานทีมงานก็ไม่ไหวสายล่าต้องขับรถเองอีกเพราะว่าทุกคนต่างเล่นลำไยมีฟองแต่ไม่ได้มีปัญหานะครับทีมงานสายล่าที่ไปด้วยกัน4คน5คนทั้งสายล่า ทุกคนกินในปริมาณที่เหมาะสมที่ว่าขับรถไม่ไหวก็เพราะว่า เขาไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนก็ไม่ได้ว่ากันทุกคนสายล่าจะเตือนหมดเข้าไปหน้าห้างเวลาสนุกสนุกได้ห้ามมีปัญหาเพราะทุกสิ่งทุกอย่างถ้ามีปัญหามันจะเป็นอะไรที่ไม่ดีต่อ ทุกคนอยู่ในนั้นสายล่าก็ พูดให้ทีมงานฟังเพราะทุกคนมีล้วนแต่มีวุฒิภาวะกันทุกคนก็เป็นคน พูดง่ายๆก็ลูกน้องสายล่า <laughs> นี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างก็จบไปด้วยดีแต่ว่าในใจลึกๆก็อยากจะส่งน้องอยากจะส่งจนแบบเขาเรียกว่า จบทุกขบวนจบ ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะแต่ว่า มันก็ต้องไปตามที่ เวลากรอบเวลาเขาจัดเอาไว้ก็ไม่เป็นไรสายล่าก็หยิบคลิปของพ่อการชัยมาให้ดูถ้ารู้ว่ามีเหตุการณ์แบบนี้ทุกสิ่งทุกอย่างโอ้โหสวยสดงดงามถ้าไปถ่ายช่วงนั้นจะเป็นอะไรที่ดีเลยช่วงที่น้องมอบมาลัยน้ำใจให้กับทีมงานของอาจารย์นักดนตรีผ่านอาจารย์ทินทุกสิ่งทุกอย่างเราเห็นมันก็มีแต่ความสุขเขาได้เขาให้ เขายิ่งให้เขายิ่งได้เมื่อคืนแฟนคลับ FC ก็ถือว่า ไม่ธรรมดาที่ เราก็จะเห็นกันเป็นปกติเกี่ยวกับการเก็บเห็ดทาง แยกหนองพระองค์นี่ก็ถือว่าให้การ ต้อนรับเป็นอย่างดีเพราะแถวนั้นเป็นป่าเห็ดนะครับแถวแยกหนองพระองค์นี่จะมีตลาดขายของป่าตลาดพวกเห็ดจะเยอะเมื่อคืนเห็ดอยู่หน้าห้างก็เยอะ ราชินีน้อยหมอลำเพลินของเราก็เก็บเห็ด จนล้าเหมือนกันเดี๋ยวไปทางซ้ายเดี๋ยวไปทางขวาเดี๋ยวมาทางข้างหน้า อยู่อย่างนี้แหละครับไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนตั้งแต่ช่วง check sound ชวนตอน check sound นี่ยังเป็นช่วงบรรยากาศยังไม่ค่อยเยอะนะครับส่วนมาก check sound นี่จะมีแต่ทีมงานยูทูบเบอร์ของ JO1 JO2 แล้วก็ในเครือสาวน้อยลำเพลิน Official แล้วก็มีสายพันธมิตรคือสายนอก ไม่กี่ช่อง ก็รวมสายล่าด้วยก็จะหุ้มกันอยู่ข้างหน้าช่วงน้อง check sound แต่สายล่านี่ก็ไม่ได้ ถ่ายอะไรมากเพราะว่าเราก็บอกอยู่แล้วว่ามันเป็นลิขสิทธิ์ถ่ายมาช่วงแค่เราเก็บมาเป็นบางช่วงบางตอนพอได้เป็นเขาเรียกว่าพอได้เป็น สิ่งที่ดีต่อคลิปเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเราถ่าย อุ๋งอิ๋งมานี่เราล้วนแต่มีความคิดอยู่ในใจอยู่แล้วว่ามันเป็นสิ่งที่ดีหนึ่ง ถือว่าโทรศัพท์ของเรากล้องของเรามีรูปได้ถ่ายรูปตัวเป็นๆของน้องก็เป็นสิริมงคล เป็นสิริมงคลต่อกล้องของเราทุกสิ่งทุกอย่างน้องได้ออกทางกล้องเราอยู่ประจำมันก็เป็นสิริมงคลอยู่แล้วแต่เราอยากสัมผัสด้วยตัวเป็นๆทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นอะไรที่ชื่นใจเป็นภาพบรรยากาศเมื่อคืนสายล่าเสียดายสักเมื่อคืนเสียดายอยากให้มันจบเกมแบบราบรื่นแต่ก็ถึงกับราบรื่นเมื่อคืนก็ถือว่าโอเคละ 95% หรืออีก 5% ไม่ได้ส่งน้องก็ไม่เป็นไรและได้ยินข่าวมาว่าแว่วแล้ว อีก ไม่กี่เดือนมันก็จะปีใหม่แล้วครับหรืออีกเดือน2เดือนก็จะปีใหม่ แล้วสาวน้อยก็จะมาเล่นอยู่ที่เดิมที่บ้านสายล่านี่แหละครับเป็นอะไรที่สุดยอด แล้วเดี๋ยวรู้วัน ที่เหมาะรู้วันที่จริงแล้วเราจะบันเทิงกันต่อนี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างมันมีแต่ความสุขสิ่งไหนที่เขาเคยมาเขาก็จะมากันอยู่เรื่อยทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยได้เห็นเราก็จะได้เห็นครับฟังแล้วชมแล้วก็เช่นเคยขอคนละหนึ่งกำลังแรงใจกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการพูดคุยข่าวในครั้งต่อไปของสายล่าด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ